เอาละครับท่านผู้ชมครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่อง AHLEXTH เช่นเคยครับผมฟีฟ่าไลน์สี่ครับก็คลิปนี้เป็นคลิปฟูลทีมดอร์ทมุนด์นะครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่คนดูส่งมาให้นะครับส่งมาให้รีวิวนะครับผมชื่อเฟซว่าอะไรวะแป๊บหนึ่งภูมิสรสิทธิ์เหรอถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ส่ง ไอ ดีมาให้เรารีวิวทีมนะครับผมมูลค่าทีม เก้าหมื่นห้าพัน ล้านนะครับยังไม่เคยเข้ามาเล่นในคอมเลยเหรอเนี่ยอ่ะแผนก็จะใช้แผนของเขาเลยแล้วกันนะทุกคนไม่มีหน้านี้เหรอมีเป็นหน้าต่ำสองตัวนะเป็นมาเมเล่นนะกับอาเดมี่แต่ร้อยยี่สิบ up เลยเนี่ยแต่ร้อยยี่สิบ up ทุกตัวแล้วยกเว้นประตูโอเคมาดูตัวแรกโอ้โหความเร็วสามเอ็ดร้อยสามสามครับ เร็วมากพลังแฝง เอาเรื่องอยู่นะ ทางตัวลูกก็เป็นบรันเหรออ่านว่าตอนนี้ผมไม่รู้จักนะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะกับมาโครอยส์นะครับ ซี เอ็ม นี่สามตัวเลยนะเจดอนซานโชครับผม พลังร้อยสามสิบเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย เอมิเล่แคน เอมิเล่ชานมีพลังแฝงยิงไกลด้วย ซี ดี เอ็ม สองตัวอเล็กวิโซครับหกดาวเลยเหรออเล็กวิโซหกดาวเลยเหรอหลังสามครับโอ้โหจะเล่นไหวไหมเนี่ยทุกคน เดี๋ยวถ้าไม่ไหวเราเราค่อยเปลี่ยนแผนเล่นนะลองเล่นแผนที่เขาเซตมาก่อนแล้วกันนะครับซูเล่ครับราคาเท่าไหร่เนี่ยห้าพันเองเหรอไม่ถูกมากนะบวก overall นี่บวกหก overall บวกหกนะครับเพิ่มหกเลยนะบวกแปด บวกห้าน่าจะเพิ่มห้าเออใช่ silver เนี่ย overall เพิ่มแค่ห้านะครับแล้วก็ถ้าเป็นโกเนี่ย silver เออถ้าเป็นโกเนี่ย overall เพิ่มหกเลยนะครับทุกคนตัวสำรองก็มีอยู่กี่ตัวเนี่ยบวกแปดมีอยู่สี่ตัวนะมาแกนอาซามาริโอกัตเซ่ครับจูดเบลลิงแฮมบวกห้านะครับผมอันนี้ผมไม่รู้จักนะตัวนี้อาคันจิ บวกแปดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ใครก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้จักจริงๆนะเพราะว่าผมไม่ได้ดูบอลลีกเยอรมันเลยนะครับไม่ได้ดูเลยดูแต่พรีเมียร์ลีกกับ สเปนนะครับตามนี้ครับผมสำหรับทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับผมไปดูกันว่าเราจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมกันในเกมครับผมทุกคนไปชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วผมใช้ปุ่มนี้ไม่เป็นนะครับ ผมใช้ปุ่มพื้นฐานของไอ้นี่ไม่เป็น ไม่เป็นไรลองเล่นดู ดูลืมเปลี่ยนปุ่มครับปกติผมใช้ปุ่มไอ้นี่นะ ปุ่มที่ผมตั้งเองนะครับ มาเล่นนะผมโอ้โหเรียบร้อยคมมาก แล้วตัวนี้วิ่งอย่างเร็วนะวิ่งร้อยสามเอ็ดเลยนะทุกคนเอาเรื่องครับขึ้นนำอย่างรวดเร็วผมไม่ได้เล่นปุ่มนี้แบบนานมากเลยนะปุ่มนี้ผมเล่นค่อนข้างที่จะไม่ถนัดนะครับผมไม่ถนัดมากๆเลย อุ้ยนึกว่าเข้า ปกติผมใช้ปุ่มไอ้นี่นะครับผมเข้าบอลเนี่ยเป็นตัวดีนะครับ เปลี่ยนตัวนักเตะเป็น ไปแล้วครับผม ยังไม่ได้พูดเลย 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 ปาดหน้าเค้ก เอ้า ไม่ปาดให้กูวะ โอ้โห คีย์บอร์ด ไปแล้ว ตัวนี้วิ่งอย่างเร็วบอกเลย ตัวนี้วิ่งโคตรเร็ว ตัวนี้วิ่งโคตรเร็ว หูเบียดได้ด้วย เร็วมาก เปิดให้เดยมี่ โอ้โห เอ้า เข้าเฉย <laughs> ว่าจะตบกลับมาครับ แล้วกดตัวดี โอ้คมมากทุกคน มุมแคบเลยนะ แสกหน้าเลยครับ ยิงแสกหน้าเลยครับ เอาเรื่อง เฮ้ย แผนนี้ก็เล่นเอาเรื่องอยู่นะ เล่นดีอยู่นะ เนี่ยผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนตัวเนี่ย มันกดตัว S เปลี่ยนตัวนะครับ ไม่ชอบอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เลย มันซ้ำกันนะครับ ซ้ำกันกับตัวกับตัวส่งบอลน่ะ เวลาเราวิ่งจะถึงบอลแล้วเงี้ย กดตัว S รออะไรเงี้ย มันเปลี่ยนตัวนะ มันก็หายไปจากบอลเอ้ย ประตูเซฟเอาเรื่องว่ะ เนี่ยมันเปลี่ยนตัวอีกแล้ว ไม่หม่งให้กูอีกแล้ว โอเคหมดครึ่งแรก ขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกัน ใช้ตัวสำรองหน่อย โอ้โห ตัวสำรองฟอร์มตกด้วย ลูกเบลลงแทนอเล็กวิโซแล้วกันนะครับ ฮุมเมล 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 ไป เอาหลุดสิครับแบบนี้ โอ้ อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้คิดอยู่นะว่าจะยิง low shot หรือ ไอ้นี่ดี ลองซัดเต็มข้อไม่เข้าเลยวะ low shot น่าจะเข้านะเมื่อกี้นะ โอ้โห โอ้ย เซฟเฉย แล้วซานโช ซานโช จูดเบลลิงแฮมครับผม เน้นๆสามประตูต่อศูนย์ ปาดหน้าเค้กลูกนี้ เล่นง่ายมากนะ เป็น full บวกแปดด้วย stat บวกหกเลยนะครับผม บวกเวลอีกสี่เป็น stat ในเพิ่มสิบเลยนะ จากเดิมอ่ะ ไอ้นี่มิ ล้ำหน้าไหมเนี่ย ไม่น่าล้ำ ดู ดู speed ต้น ดู speed ต้นโหเอาเรื่องมากเลยยิมี่ speed ต้นโคตรเร็วอะ เร็วมากครับผม อันนี้ขนาดผมไม่ค่อยถนัดปุ่มฟีฟ่าไอ้นี่นะครับฟีฟ่าพื้นฐานนะครับ ยังก็ยังเอาเรื่องนะ กดไปสี่เม็ดแล้ว เดี๋ยวไปดูแมตช์สองผมจะลองเปลี่ยนปุ่มดูนะครับ แต่ว่าปุ่มนี้มัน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 มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ปุ่มที่ผมใช้ก็คือ ไอ้นี่นะครับ ซานโชถนัดไหนวะ ขวาหรือซ้ายไม่รู้ยิงไปก่อน มันเสียอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเรากดตัว Q อ่ะเฮ้ยอ่ะจบเกม เดี๋ยวไปดูแมตช์สองกันต่อทุกคน โอ้โห ปั่นด้วยขวา น่าจะซัดเต็มข้อไม่น่าปั่นเลย ไม่รู้ตัวนี้ถนัดไหนนะ ผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับทุกคน อาคันจิ เมล โอ้โห ทอแกน โอเค เซฟ ไม่ออก เอาไม่ออกจริงครับ อเดยิมิไปแล้ว อเดยิมิ โอ้โห ยิงแรงไปครับทุกคน ที่ข้ามคานออกไปเอง ซานโชหัวตกนะทุกคน หัวตกเยอะมากครับแบบนี้ โอ้โห ยังไม่ได้แคน โอ้โห มีแหลกครับ มีแหลก อืม เรียบร้อย มาริโอกัตเซ่ อ่ะ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับผม ข้อเสียของการไอใช้คีย์บอร์ด ไม่ใช่ดิ จัดปุ่มคีย์บอร์ดแบบผมนะ ก็คือกดตัว Q เนี่ยมันจะเรียก เรียกดันสูงอะนะครับ แล้วก็หลุดง่ายเลยนะครับ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเล่นง่ายสำหรับผมนะ ผมขี้เกียจกด spacebar นะไม่รู้เป็นไรนะครับ เปลี่ยนตัวตัว Q อะดีนะครับ ดีกว่าเปลี่ยนตัว S นะครับ เวลาแบบวิ่งจะถึงบอลเนี่ยเรากดตัว S รอนะครับ มันจะเข้าบอลให้นะครับ ชิบหายแล้วหลุดอีกแล้วนะ โอเค ไปแล้วทอแกนอาซา ทอแกนอาซา ข้างใน ตบกลับมา ปั่นด้วยหัว โอ้โห ไม่เข้าเหรอ โอ้ชิบหายครับ ชนคาน เกือบสวยครับ คันจิวิ่งไม่ทันเลยเหรอ แล้ววิ่งแซงคาร์ลอส เมเล่น หืม โอ้โห หลังสามด้วยนะทุกคน ไม่ใช่อะไรนะ แบบหลุดโคตรง่ายอ่ะ โอเค มุมเมลดักได้ ทอแกนเติมแล้วจังหวะนี้ ทอแกนอาซา โอ้โห ไม่เข้า นึกว่าจะฉลับ ฉลับเข้าอ่ะ ขอดวงนิดนึงนะเมื่อกี้ ลองซัดไกลหน่อยละกัน ปีเตอร์ชไมเคิลครับ ซัดด้วยซ้าย น่าจะถนัดขวาแล้วแหละ ยิงแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ไม่ได้ดูเลย ซ้ายหรือขวาเนี่ย ถนัดขวา เดมี่ถนัดซ้ายนะครับ เปลี่ยนฝั่งหน่อยแล้วกัน นี่น่าจะใช้ครบทุกตัวแล้วนะทุกคน น่าใช้ครบทุกตัวแล้วนะ ไปแล้วเดยิมี่ เดยิมี่ ปาดหน้าเค้ก คันจิยิงเหรอ ถ้าเข้านี่เฮเลยนะ โอ้โห ไม่ตรงกรอบ โอ้โดนเซฟเหรอ น่าจะโดนขาของชาไมเคิลนะเมื่อกี้ เอาประตูออกมาเร็วเกินเร็วเกินนะ ผมไม่ได้ดู minimap โอ้ฟาว ไม่ฟาวด้วย โอ้ ถามจริง ไปไหนละโด โด โอ้โห วิ่งวิ่งเร็วมากบวกสี่ โอ้ไม่เข้า <laughs> ยิงติดบล็อกเฉย ไม่น่ายิงลูกเลียดเลยอะ ปาดหน้าเค้ก เอ็มเบเล่แคน เอ้า ไม่เข้าเหรอ โอ้นึกว่าเข้า โอ้โห ไม่เข้าอีก โอเค จบเกมครับผมทุกคน อ่ะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ทุกคนสำหรับ ฟูลทีม Borussia Dortmund นะครับผมก็งบประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน เอ็ม นะมูลค่าทีมนะครับผม ตามนี้เลยนะ ใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะทุกคน ผมชอบสองกองหน้านี้มากเลย รู้สึกว่าแบบเล่นดีมากนะครับผม อดีมี่กับ เมเลน อ่านว่าเมเลนหรือมาเล่นนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ สองตัวนี้ก็คือโหดมากนะ กาเซ่ก็เล่นดีนะทุกคนตัวสำรอง แล้วก็มาโคลอยส์เนี่ยก็เล่นดี ซานโชเนี่ย แล้วก็มีซูเล่ก็เล่นดีนะ ผมเมลผู้รักษาประตูอย่างหนึ่งก็คือก็คือเซฟมากครับ ทำไมไม่ใช้บวกแปด น่าจะปีนี้น่าจะมีแค่ปีนี้นะที่แบบตัวเก่งๆจริงๆอ่ะ ถ้าเราถ้าจำไม่ผิดนะผู้รักษาประตู นอกนั้นแบบมีแต่ตัวแบบ stat น้อยๆนะครับ เนี่ยปีนี้น่าจะดีสุดเนี่ยมี ยี่สิบสอง ยู ซี แอล ฝากท่านผู้ชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นฟูลทีมอะไรก็รอติดตามครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว